เกิดเป็นไทยไว้ลายศักดิ์ศรีจนชีวีวาย
ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ขึ้นเพลงชายเมืองสิงห์นะฮะ คิดว่าผู้ใหญ่จะร้องเพลงเหมือนพ่อกำปั่นป่ะเนี่ย สวัสดีนะครับทุกคนครับ ตะกี้คนมีอยู่ประมาณ180,000ตอนนี้เหลือ 80,000 แล้ว มาลำวงเต้นกับพ่อกำปั่นถ้า180,000กลับไปนอน100,000แล้วเหลือ 80,000 80,000 ตอนนี้หลับไปแล้วครึ่งหนึ่ง 40,000 เหลืออีก 40,000 คน ที่เหลืออยู่ในเงามืดตะคุ่มตะคุ่มก็มี คืนนี้ก็รู้สึกว่าทุกคนสนุกนะครับในช่วงหัวค่ำไหมอะตะเกีย เกือบ5 ทุ่มแล้วกว่าพ่อกำปั่นจะเล่นนะครับ ก็ตั้งใจว่า เวทีนี้นอกจากสาระแล้วต้องมีบันเทิง แต่โดยความตั้งใจของเราเนี่ย ในบันเทิงต้องมีสาระด้วย ชอบไหมครับพ่อกำปั่นเมื่อครู่นี้ครับ โอ้โห วันหลังต้องเอามาอีกเนาะ แล้ววันหลังถ้าเชิญทางพ่อกำปั่นได้นะครับ ก็จะ โฆษณาล่วงหน้า จะได้เตรียม ชุด กับรองเท้ามา วันนี้หลายคนไม่ได้เตรียมมานะฮะ วันหลังจะได้เตรียมมา เพราะว่าพ่อกำปั่นเนี่ยวันนี้ ความจริงก็มีงานอยู่นะครับแต่ก็บอกเลื่อนไปแล้วก็มางานนี้ให้ ผมก็ตั้งใจว่าทุกๆวันนะครับ เราก็จะต้องมีสาระบันเทิง แล้วสาระต้องเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆก่อนที่จะสรุปสั้นๆสถานการณ์นะครับ อยากจะ พูดถึง วันที่8นะครับวันเสาร์นี้สักนิดหนึ่ง คนที่นอนดึกอยู่ ก็จะได้บอก คนที่หลับไปแล้ว และวันพรุ่งนี้ก็ค่อยโฆษณากันเต็มวันนะฮะ วันที่8มีนาคม วันเสาร์เนี่ยครับ ใครจำได้บ้างว่าเป็นวันอะไรครับ วันสตรีสากลปรบมือหน่อย ทีนี้วันสตรีสากลปีนี้เนี่ย ได้คุยกันกับ ผู้ปฏิบัติงานกับแกนนำแล้วและได้เรียนท่านลุงกำนันไปแล้ว ว่าวันสตรีเนี่ย เวทีสวนลุมพินีของเรา จะจัดเวทีและมีกิจกรรมเพื่อพี่น้องสตรีโดยเฉพาะกับพี่น้องในวันนั้น แต่กิจกรรมที่จัดเนี่ยไม่ได้ประเภทแต่งหน้าฟรีนะ ไม่ใช่ประเภทตัดผมฟรีนะ เนื่องจากเราเป็นเวทีแห่งการต่อสู้ เพื่อรักษาแผ่นดินไทย แล้วในช่วงนี้ มีประเด็นเรื่องของการ เสนอแนวคิด แบ่งแยกแผ่นดินไทยแบ่งแยกประเทศ ผมก็ถือโอกาสนี้เชิญชวนไว้ก่อนนะครับ ว่า วันเสาร์ที่ 8 ขอเชิญชวนพลังของสตรี ที่รักชาติรักแผ่นดิน เราจะรวมตัวกัน บริเวณหน้าลานพระบรมรูปรัชกาลที่ 6 ตอน 11 โมงตรง แล้วก็จัดขบวนรถ นำโดยนักสู้ นำโดย ผู้ที่เป็น ผู้หญิงนักสู้ของเราจากสวนลุมพินี ผมชวนเอาไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปองอัญชลีตันจิตพัฒน์ และคนอื่นๆอีกหลายคนซึ่งทยอยเชิญกันมาเนี่ย 11 โมงตรง เชิญเฉพาะพลังสตรีที่รักชาติรักแผ่นดินและ ยอมรับไม่ได้กับแนวคิดแบ่งแยกประเทศ เมื่อขึ้นรถแล้ว ขบวนของเราจะมุ่งตรงไปยัง หน้า วัดพระแก้วตรงพระบรมมหาราชวัง เราจะไป ปฏิญาณตนโดยสตรีว่าสตรีจะปกป้องรักษาแผ่นดินไทยครับพี่น้องครับที่บริเวณหน้าวัดพระแก้วในวันเสาร์นี้ 8 ตอน 11 โมง ผมถือโอกาสนี้ครับ เชิญชวนพี่น้องสตรีที่รักชาติรักแผ่นดิน ไม่ว่าท่านจะอยู่สาขาอาชีพใด ท่านจะเป็นครู เป็นคุณหมอเป็นพยาบาลทหารตำรวจกรรมกรชาวไร่ชาวนาพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจ ตลอดจนกระทั่งถึงนักเรียนนิสิตนักศึกษาชาวสวนชาวไร่ทั้งหลาย ถ้าท่านเป็นสตรีที่รักชาติรักแผ่นดินยอมรับไม่ได้กับการแบ่งแยกประเทศ วันที่ 8 นี้ 11 โมงเช้าออกจากหน้าสวนลุมพินี ใครจะไปพร้อมกัน ที่บริเวณหน้าวัดพระแก้ว ตรงฝั่งที่ติดกับสนามหลวง ไปพร้อมกันที่นั่นตอน 11 โมงเมื่อขบวนไปถึงจะมีพี่น้องพลังสตรีอยู่ที่นั่นผมรับรองได้ว่าหลายหมื่นคนแน่นอนครับพี่น้องครับ เมื่อไปถึงแล้วจะมีการพูดจาปราศัยกัน แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการกล่าวปฏิญาณตน ว่าจะเป็นพลังสตรีที่จะปกป้องแผ่นดินไทย การปกป้องแผ่นดินไทย เราก็จะเจริญรอยตามบรรพบุรุษของเรา ซึ่งเป็นวีรสตรีวีรกษัตรีที่ปกป้องรักษาแผ่นดินนี้เอาไว้ เมื่อสักครู่นี้พ่อกำปั่นบ้านแท่นได้พูดถึงย่าโมคือท้าวสุรนารีที่ปกป้องแผ่นดินไทยเอาไว้ครับพี่น้อง มีอีกหลายท่านในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงจันทร์คุณหญิงมุก หรือท้าวเทพกษีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรที่จังหวัดภูเก็ต หรือแม้แต่กระทั่ง ท้าวศรีสุริโยไทยที่เราเรียนในประวัติศาสตร์และมีอีกจำนวนมาก นั่นเป็นบรรพบุรุษ วีระกษัตรีวีรสตรีที่ปกป้องชาติบ้านเมือง เราจะชวนกันให้หมดเลยครับ พี่น้องพลังสตรี ทำให้เห็นเลยว่าแผ่นดินนี้ จะปกป้องอยู่ต่อไปที่เรียกว่าแผ่นดินแม่ โดยคนที่เป็นเพศแม่ทุกคนจะปกป้องแผ่นดินนี้เอาไว้ครับ หลังจากไปวัดพระแก้วเสร็จสับกล่าวคำปฏิญาณตนไปเจอคนเป็นหมื่นๆแล้ว เมื่อกลับมาที่นี่ กิจกรรมบนเวที ในคืนวันที่ 8 เราจะนำเอาบรรดานักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นสตรีทั้งหลายมาขึ้นเวทีนี้กันอย่างคึกคักพร้อมเพรียง ในคืนนั้น ตั้งใจว่าเป็นสตรีมากที่สุด อาจจะเหลือบุรุษอยู่หนึ่งคนคือกำนันสุเทพก่อน ส่วนผู้ใหญ่ยังตัดสินใจอยู่เลยว่าจะขึ้นเวทีดีหรือไม่ แต่นอกนั้นจะเป็นผู้หญิงครับคืนวันที่ 8 อาจจะมีพิธีกรผู้ชายบ้างสลับกันแต่เราต้องการให้เห็น แล้วตั้งใจว่าจะพูดให้เห็นเรื่องพลังสตรีในการปกป้องแผ่นดินไทยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และ กำลังมองหาอยู่นะครับ เพื่อให้พลังสตรีเนี่ย มีความโดดเด่น กำลังคิดว่าวันเสาร์ที่ 8 เนี่ยจะหาดนตรีที่ไหนเนาะ ที่เป็นนักดนตรีกับนักร้องผู้หญิงล้วนทั้งวงเลยครับพี่น้อง เอาให้สนุกสนานเลย ก็กำลังจะดำเนินการอยู่ แล้วในวันที่ 8 กับวันที่ 9 นอกเหนือจากกิจกรรมเวทีหลักที่เป็นเรื่องสตรีแล้ว ในเวทีสวนลุมข้างในนะครับ ที่เป็นโค้งๆเนี่ย จะมีการจัดกิจกรรม ซึ่ง พี่น้องจากเวทีชิดลมที่พี่น้องเคยไป จะมาจัดกิจกรรมมีคอนเสิร์ตมีกิจกรรมเยอะแยะขายของรายได้ทั้งหมดได้ข่าวว่าจะนำไปช่วย เด็กๆทั้งหลายที่คุณพ่อหรือคุณแม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปกครองพ่อแม่ที่สูญเสียจากการชุมนุมครับพี่น้องครับนี่คือความตั้งใจของเวทีชิดลมที่จะมาจัดวันที่ 8 กับวันที่ 9 เพราะฉะนั้นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คึกคักแน่นอน สวนลุมนี่คนจะมากันเยอะเดินกันขวักไขว่เต็มไปหมดเวทีกลางนี่ก็สนุกสนาน เวทีที่ชิดลมก็จะมาจัดก็สนุกสนาน พอวันเสาร์ 11 โมงเช้ากลุ่มผู้หญิงออกไปปฏิบัติกิจกรรมข้างนอกกลับมากิจกรรมส่วนกลางภาคเวทีก็จะรับต่อเนื่องกันต่อไป เวทีจะคึกคักขึ้นเรื่อยๆครับ ทีนี้ความจริงเนี่ย ผมมีสัญญากับพี่น้องเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืน บอกว่าวันนี้จะพูดต่อจากเมื่อคืน แต่ผมดูเวลาแล้ว บรรดามิตรรักแฟนเพลงผมป่านชะนี้คงห่มผ้าไปหมดแล้ว เหลือกันอยู่ไม่กี่คน ก็ไม่เป็นไร วันพรุ่งนี้ตั้งใจจะมาพูดต่อ ถามว่าพูดต่อเรื่องอะไรครับ เมื่อวานเนี่ย ผมสรุปเหตุการณ์126 วันให้กับพี่น้องฟัง ว่าการต่อสู้ของมวลมหาประชาชน เปรียบเทียบกับการต่อสู้ในระบอบทักษิณนั้น ยุทธศาสตร์ที่เราใช้ กับยุทธศาสตร์ที่ระบอบทักษิณใช้นั้น ยุทธศาสตร์ของมวลมหาประชาชนชนะเด็ดขาดทุกยกตลอดมาครับพี่น้องไม่แพ้เลยแม้แต่ยุทธศาสตร์เดียว ผมชี้ให้เห็นทีละข้อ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  แล้วพอเขาแพ้เขาประเมินสถานการณ์ผิดอ่านสถานการณ์ผิด เขาก็เรียกว่าเข้ารกเข้าพงไปเลย สุดท้าย พอสู้อะไรไม่ได้แล้วก็งัดยุทธศาสตร์ว่าในเรื่องของการแบ่งแยกประเทศขึ้นมา พอโยนแบ่งแยกประเทศปุ๊บ เมื่อคืนผมอ่านให้ฟังนิดาโพลคน 87% ของประเทศนี้ไม่เอาด้วยครับพี่น้องเกือบ 90% เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ของระบอบทักษิณผิดอีกแล้ว แล้วยุทธศาสตร์ที่ผิดเที่ยวนี้เรื่องแบ่งแยกประเทศ จะไม่ได้ทำให้ระบอบทักษิณจบเฉพาะยิ่งลักษณ์เท่านั้น แต่บรรดาขี้ข้าลูกสมุน ที่ออกมาสนับสนุนแบ่งแยกประเทศเที่ยวนี้ละมึงติดคุกของจริงเลยและไม่มีกฎหมายนิรโทษกรรมด้วยนิรโทษกรรมไม่ได้แน่นอนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น เรื่องนี้จะเป็นเรื่องสำคัญ ในที่สุดกลุ่มเสื้อแดงนปช.พรรคเพื่อไทย ออกมากลับลำกันเป็นแถว บอกว่าเรื่องแบ่งแยกประเทศอ่ะเป็นเรื่องประทุอารมณ์เป็นเรื่องวาทกรรม แต่แก้ตัวแบบนี้ไม่ได้เพราะความผิดของพวกมันสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วถูกบันทึกเสร็จสรรพหมดแล้ว และที่จะโดนคดีไม่ได้แค่พวกติดป้ายโพกหัวเท่านั้น แต่ระดับรัฐมนตรี ที่ไปขึ้นเวทีวันที่ 23 กุมภาพันธ์นปช.ลั่นกลองรบที่โคราช อยู่บนเวทีเดียวกันนอกจากไม่ห้ามยังสนับสนุน นอกจาก ไม่แค่สนับสนุนแล้วยังร่วมเสนอแนวคิดปฏิบัติการด้วยไอ้รัฐมนตรีพวกนี้โดน2 เท่าแน่นอนครับพี่น้อง เพราะต้องโดนทั้งคดีอาญาแล้วโดนทั้งละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อีกด้วย นี่จะเป็นจุดจบครั้งใหญ่ของระบอบทักษิณ แต่ที่ผมจะชี้ให้กับพี่น้อง ได้เห็นต่อกันในวันพรุ่งนี้ก็คือว่า สัญญาณจุดจบของระบอบทักษิณเนี่ยเป็นสัญญาณที่แรงมาก สัญญาณที่แรง มันมีสัญญาณ ทั้งในแง่กฎหมาย มีสัญญาณทั้งในแง่ของการเตรียมการ ก่อความรุนแรงซึ่งถูกเก็บบันทึกหลักฐานไว้แล้วและหลักฐานเหล่านี้จะพาไปสู่การจับกลุ่มคนกระทำผิดกฎหมายครั้งใหญ่ครับพี่น้องครับไอ้กลุ่มนี้โดนแน่นอนครับพี่น้อง วันนี้ ยิ่งลักษณ์ถึงออกมากลับลำอีกคนหนึ่ง แล้วก็บอกว่าตัวเอง ยังไม่ออกยังอยู่ต่อรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานภาพ คำพูดของยิ่งลักษณ์ฟังดูดีครับ บอกว่าจะรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าสถานภาพความเป็นนายกกับรัฐบาลเนี่ยยังอยู่ต่อไปหรือไม่ แต่พี่น้องจำได้ไหมครับนปช.ลั่นกลองรบที่โคราช ณัฐวุฒิใสเกื้อรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ แกนนำของเสื้อแดง ประกาศแนวทาง10ข้อของนปช.ให้รัฐบาล ข้อ4ข้อ5ข้อ5บอกว่า ถ้าองค์กรอิสระตัดสินออกมาใดๆให้ไม่ยอมรับคำตัดสินนั้นทุกข้อครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่พวกเขาเตรียมเอาไว้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เรื่องนี้จะเป็นยุทธศาสตร์การต่อสู้ที่แหลมคมมากในฉากสุดท้ายของระบอบทักษิณ แต่พี่น้องต้องตาไม่กระพริบ วันนี้ ใครคิดอย่างไรผมไม่ทราบแต่สำหรับผม ผมเห็นสัญญาณชัยชนะชัดเจน ชัดเจนตรงไหนครับ เวทีลุมพินีวันนี้ ได้รับการต้อนรับ ได้ต้อนรับคณะใหญ่สองคณะ หนึ่ง แจ้งวัฒนะวันนี้หลวงปู่พุทธอิสระขึ้นเวทีสวนลุมพินีถัดจากนั้นไม่นานพ่อท่านโพธิรักษ์จากกองทัพธรรมขึ้นเวทีครับพี่น้อง นี่เป็นสัญญาณที่ชัดแรงมาก อย่าลืมว่าทั้งสองท่านนี้ อยู่ในสนามแห่งการต่อสู้ กับระบอบทักษิณมาเป็นเวลาที่ยาวนาน การมาขึ้นเวทีวันนี้มีความหมายอย่างยิ่ง หลวงปู่พุทธอิสระ ประกาศยุทธศาสตร์ยุทธวิธีข้อหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นคือ มีคนไปเจรจาต่อรอง ให้หลวงปู่ยุบเวทีแจ้งวัฒนะ ถึงขนาดไปต่อรอง โดยปลัดกระทรวงกลาโหมส่งบุคคลสำคัญเป็นนายทหารไปขอ หลวงปู่นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ หลวงปู่บอกว่า ถ้ามาขอคืนพื้นที่แจ้งวัฒนะฉันก็ให้ แต่ถ้าฉันให้แล้วฉันก็ขอบ้างฉันขอไปอยู่ในสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมแทนครับพี่น้อง แล้วก็บอกว่าถ้าสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมไม่พร้อม ฉันขออีกที่หนึ่งก็ได้ที่สรส. เอาเฉลิมออกไปแล้วก็หลวงปู่ไปอยู่แทนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น หลวงปู่บอกต่อไปอีกว่า ถ้าเกิดหลวงปู่ไปอยู่แทนแล้ว ถ้าจะมีรายการขอคืนพื้นที่แจ้งวัฒนะ ขอให้ปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ย มานอนกับพี่น้อง ที่ชุมนุมที่แจ้งวัฒนะ3 คืนครับพี่น้อง บอกว่าให้รู้ว่านอนกลางดินกินกลางถนนเป็นอย่างไร แล้วท่านเล่าสนุกมาก เล่าบนเวทีต่อไปอีกบอกว่า มีโทรศัพท์มาต่อรอง บอกอย่านอน3 คืนเลยขอคืนเดียวได้ไหม หลวงปู่บอกไม่ได้ เหตุที่ไม่ได้ก็เพราะว่า ท่านตั้งใจให้อยู่3 คืน เพราะท่านเชื่อว่าอยู่ครบ3 คืนจะถูกล้างสมองเปลี่ยนใจแน่นอนครับพี่น้อง ในที่สุดเรื่องนี้ไม่มีทางเจรจาคืนพื้นที่กันได้ แต่หลวงปู่พูดออกมา ยุทธวิธีหนึ่งซึ่งสุดยอดมาก คือหลวงปู่บอกว่าเวทีแจ้งวัฒนะเนี่ยคืนไม่ได้หรอก เหตุที่คืนไม่ได้เพราะแถวแจ้งวัฒนะเป็นที่ตั้งของ ที่ทำการใหญ่สองที่คือ1ศาลปกครองและ2ศาลรัฐธรรมนูญครับพี่น้อง ทีนี้นึกออกหรือยังครับ นึกออกหรือยังว่าทำไมหลวงปู่ต้องอยู่ที่นั่น เหตุที่หลวงปู่ต้องอยู่ที่นั่น ก็เพราะว่า หลวงปู่บอกว่า ถ้าเกิดฉันถอนเสียจากแจ้งวัฒนะ ไอ้พวกเสื้อแดงนปช.ก็ไปยึดที่หน้าศาลปกครองไปยึดที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญอ้าวคราวนี้ยุ่งสิครับพี่น้องเพราะยังไงยังไงทั้งศาลปกครองทั้งศาลรัฐธรรมนูญยิ่งลักษณ์ จัดเต็มโดนเต็มเต็มแน่นอนครับพี่น้อง พี่น้องคงพอมองเห็นแล้ว ว่ายุทธศาสตร์หลวงปู่นั้นเป็นอย่างไร แต่หลวงปู่เนี่ย มียุทธศาสตร์ที่ไปไกลกว่านั้นอีกผมยืนฟังอยู่ตรงนี้ครับหลวงปู่นั่งเก้าอี้ตรงนี้ แล้วผมชอบมาก หลวงปู่บอกว่าท่านมีอีกยุทธศาสตร์เรียกว่ายุทธศาสตร์ย้อนสอน ย้อนสอนยังไงครับ ท่านบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ไอ้พวกตำรวจไอ้พวกสรสรัฐบาลเนี่ยแจ้งข้อหาเราเยอะเลย แจ้งข้อหามีหมายจับนั่นโน่นนี่ท่านบอกต่อไปนี้จะย้อนสอน แจ้งความเจ้าหน้าที่ ที่กระทำความผิดโดยเฉพาะพวกรัฐมนตรีและนายกแจ้งความมันทุกคดีเลย นี่คือย้อนสอน แต่ย้อนสอนเนี่ยไม่เท่ายุทธศาสตร์ที่สองท่านเรียกว่าย้อนเกล็ดตะกรวด ย้อนเกล็ดตะกรวดแปลว่าอะไร ผมก็ฟังท่านก็บอกว่าย้อนเกล็ดตะกรวดเนี่ยคือต่อไปนี้ ตำรวจที่ดำเนินการใดๆกับเรา หลวงปู่เก็บหลักฐานไว้หมดแล้วและจะฟ้องกลับทุกคดีครับพี่น้อง คราวนี้สนุกแล้วครับ หลังจากหลวงปู่กลับสักพักหนึ่ง ปกติตัวแทนกองทัพธรรม มาเฉพาะพี่แซมดิน แต่วันนี้พ่อท่านโพธิรักษ์ท่านมาเอง การมาของพ่อท่านโพธิรักษ์และขึ้นมาบรรยายบนเวที15 นาทีมีความหมายมาก ผมก็จะบอกว่าการที่พลังทั้งหลายไหลมารวมกันที่ลุมพินี มันเป็นสัญญาณที่แรงชัดมากว่าทุกคนเห็นแล้วว่าชัยชนะอยู่แค่เอื้อมและเป็นของมวลมหาประชาชนแน่นอนครับพี่น้อง ผมให้สัญญาณกับพี่น้องอย่างนี้ครับ และจะบอกไว้เลยว่า สัญญาณจากคนในระบอบทักษิณ ทั้งในพรรคเพื่อไทย และแหล่งทุนที่เคยสนับสนุนพรรคเพื่อไทยวันนี้อ่านสถานการณ์ออกอย่างชัดเจนแล้วว่ายิ่งลักษณ์และระบอบทักษิณจบแน่นอนและคนเหล่านี้พร้อมถอนตัวครับพี่น้อง ไม่มีใครอยากอยู่กับคนแพ้แน่นอน ทุกคนอยากอยู่กับมวลมหาประชาชน ที่จะต้องได้รับชัยชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ เพราะฉะนั้น สัญญาณเหล่านี้วันนี้ยังฉายแค่หนังตัวอย่างเพราะมันดึกแล้ว แต่พรุ่งนี้จะลงรายละเอียดครับ พรุ่งนี้ผมจะรวบรวมให้พี่น้องดู ว่าสัญญาณที่บอกว่าเป็นสัญญาณสิ้นสุดระบอบทักษิณเนี่ยมันคืออะไร แต่บางคนอาจจะบอกว่าฟังกำนันสุเทพพูด ฟังแกนนำหลายคนพูดเอ๊ะ ฟังดูเหมือนกับว่าจะจบลงด้วย ขั้นตอนทางกฎหมายเท่านั้นหรือ ฟ้องศาลเท่านั้นรอศาลตัดสินเท่านั้นหรือผมจะตอบกับพี่น้องไม่ใช่ครับ ยุทธศาสตร์การต่อสู้ของเรา เราไม่ได้พึ่งเฉพาะศาล ผมถามว่าวันนี้ ถ้าเรานอนอยู่บ้าน แล้วฟ้องศาลทุกคดี มีโอกาสไหมครับ ที่จะทำให้ทักษิณหรือระบอบทักษิณหรือยิ่งลักษณ์จบลงไปตอบได้เลยครับไม่มีทางแต่เพราะเรามีการชุมนุม พวกมันจึงเปลือยตัวตนที่แท้จริงออกมาและทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่าจนเป็นคดีและนำไปสู่จุดจบครับพี่น้อง นอกจากนั้น ยุทธศาสตร์ที่เรามาชุมนุมกันอย่างสงบ120 กว่าวัน มีการยกระดับกันหลายครั้งนั้น มีผลต่อหลังพิงของยิ่งลักษณ์และระบอบทักษิณ วันนี้หลังพิงของยิ่งลักษณ์และระบอบทักษิณถูกชักออกทีละส่วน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 ยิ่งลักษณ์ยืนบนปากเหวโดยไม่มีหลังพิงใดๆทั้งสิ้นพี่น้องครับและถ้าจบก็คือจบแน่นอนครับ ผมยังไม่ลงลึก ว่าหลังพิงเขาคืออะไรที่มันหายไปทีละส่วนอันเนี้ยจะไปขยายความพรุ่งนี้ แต่บอกกับพี่น้องครับว่า เราไม่ได้รอเฉพาะเรื่องกฎหมาย แต่การชุมนุมนั้น จะต้องทำสองอย่างคู่กันหนึ่ง ต้องทำเรื่องแผนในการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งซึ่งวันจันทร์หน้าจะเริ่มแล้วเริ่มติดต่อกันหลายวันจนกระทั่งจบครบเป็นเล่มหวังว่าเสร็จทันก่อนที่จะมีรัฐบาลของประชาชนเข้ามาแทนยิ่งลักษณ์พอดีครับพี่น้อง และฟังให้ดี อันที่สอง การมีจำนวนผู้ชุมนุม เป็นเรื่องสำคัญ เพราะเรายังต้องมีการออกไปดำเนินการกิจกรรมอีกหลายเรื่องในสัปดาห์หน้า และที่สำคัญ พลังของมวลมหาประชาชนนั้น เมื่อถึงจุดหนึ่ง ที่เป็นการเผด็จศึก ต้องมีการชุมนุมใหญ่กันอีกและครั้งนั้นจะเป็นครั้งที่จะต้องเป็นครั้งสำคัญและยิ่งใหญ่จริงๆครับพี่น้อง นี่เป็นเรื่องที่ต้องทำควบคู่กัน ระบอบทักษิณยิ่งลักษณ์เป็นระบอบที่ดื้อด้าน เป็นคนชั่วที่ดื้อด้าน ถ้าเป็นที่อื่นประเทศอื่นไปหมดแล้วที่ชุมนุมมาพร้อมเราจบหมดแล้ว มีนี่เขาเรียกว่าด้านได้โล่ ด้านได้โล่อะไรนะ <laughs> พอผมบอกด้านได้โล่อาจารย์กบบอกโง่ได้ถ้วยด้วย มันไม่มีแล้ว แล้ววันนี้คุณอภิสิทธิ์พูดนี่ถูกใจผมมาก คุณอภิสิทธิ์พูดในกรณีที่ยิ่งลักษณ์เนี่ย บอกว่าจะยอมตายคาสนามประชาธิปไตย คุณอภิสิทธิ์บอกว่า ไม่คิดหรอกว่ายิ่งลักษณ์ตายคาสนามประชาธิปไตยแต่ประชาธิปไตยจะตายคามือยิ่งลักษณ์ซะก่อนถ้ามึงยังด้านอยู่ต่ออีกไอ้นี่ผมต่อเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วันนี้ ฉายหนังตัวอย่างให้เห็น ว่ายุทธศาสตร์ที่เราเดินสัญญาณแรงๆที่เห็นถึงจุดจบของยิ่งลักษณ์ระบอบทักษิณมันมาชัด แต่ แนวทางต่อสู้ของมวลมหาประชาชน ก็ต้องมีการกำหนดแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้นด้วย พรุ่งนี้ครับ ในช่วงที่ไม่ทันถึงเที่ยงคืน ผมก็จะขึ้นมาสรุปและก็ร่ายยาวให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคืนนี้ขอบพระคุณมากนะครับและก็ขอให้มีความสุขกับการอยู่บริเวณหน้าเวทีทั้ง 80,000 คนที่อยู่นะฮะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับประชาชนทั้ง 80,000 คนที่อยู่ที่สวนลุมแล้วก็อีกหลายล้าน